นี่เลยครับมาถึงมวยคู่เอกของศึกมวยดีวิถีไทยทางช่อง8นะครับกดเลข27ชกกันในพิกัด123 ปอนด์นะมุมแดงนะครับจากโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบินดินสอภูลสวัสดิ์น้ำเงินนะครับจากบ้านตากจังหวัดตากนะครับเจริญยศบุญลานนามวยไทย
เอาละครับสิงห์เหนือกับเสืออีสานนะครับแก้มือล้างตาคาใจกันมาครับ1 เดือนครับ4 วันแล้วครับ ไปที่ผ่านมาต้องบอกว่าเดือดไฟลุก185ตลบเลยครับ จบกันไปไฟที่แล้วมาวันที่3 สิงหาคมที่ผ่านมาครับที่นี่นะครับวันนี้แก้มือล้างตากันมาอีกทีครับ น้ำหนักเดิมนะครับพิกัดเดิมนะครับ ทางด้านของบินลาดินต่อพุทธวัฒน์ จำเก่าวัย25 ปีครับดาวดังของมวยดีวิถีไทยครับจากอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีคุณวิสูตรพุนธวัฒน์และก็ทัพแสงมรกตเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับ วันนี้ได้โอกาสแก้มือล้างตาแล้วครับ เจริญยศบุญลานนามวยไทยครับหรือว่าองซานเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ จำเก่าวัย28 ปีครับจากอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ มีอาจารย์บุญแล้วครับบุญนำเกียรติบุษบานะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะซ้อมอยู่ที่บุญลานนามวยไทยครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ได้พี่นัท เพชรยินดีครับทีมงานของเพชรยินดีนะครับ มาบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลครับต้องบอกว่าบุญลานนามวยไทยตอนนี้กำลังร้อนแรงครับโดยเฉพาะเจ้าเจริญสุข
ก็เป็นแชมป์118 ปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินคนล่าสุดเลยนะครับสำหรับเจริญสุขนี่คือเจริญยศนะครับบุรณามวยไทย แล้วก็ได้รับการคัดเลือกเป็นค่ายมวยยอดเยี่ยมของสนามมวยเวทีราชดำเนินด้วยนะครับเป็นเกียรติประวัตินะครับให้กำลังใจอาจารย์บุญนำครับ แต่ตอนนี้ครับ คงจะส่งใจเชียร์ลูกศิษย์คนนี้อยู่ฮะ เคยชนะมานะครับอย่างที่พี่แจ๊ดเรียนไปนะครับในไฟล่าสุดที่เจอกันครับไม่ต้องฉีกคู่เลย สุนทรศรีโบลากรรมการผู้ชี้ขาด เตะสายเบาๆครับพยายามหั่นขานะครับบิลลาดินครับนี่ครับเล่นงานช่วงล่าง
แม่ ไว้ผมตัดผมน่ารักมากเลยนะครับบิลาดินน้ำเงินเจริญยศอ้าวลุ้นกันเลยทีเดียวคู่เอกวันนี้สู้กันในพิกัด123นะครับของคู่เอกศึกมวยดีวิถีไทยทางช่อง8ทุกวันอาทิตย์นะครับที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศทูปะเตมีดอนเมืองนะครับกดหมายเลข27เอ้าลุ้นกันเลยทีเดียวแม่คู่เอกวันนี้เอาฮุกซ้ายขวาไป
นั่นแหละครับรูปร่างได้กันครับกระดูกพอกันแล้วครับ และทันกันตลอดด้วยครับ ขวาเจอขวานะครับใช้เบิ้ลกันขึ้นมาแล้วครับ ที่เดิมเวลาเดิมนะครับที่เก่าเวลาเดิมนะครับของทัพอากาศแล้วก็น้ำหนักเดิมด้วยครับ123 ปอนด์แข้งขวาใส่เข้าไปครับ ใจเย็นๆนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าคู่คุณภาพของเราในวันนี้นะครับขอบคุณเจดาวนะครับขอบคุณเจโบแล้วก็ขอบคุณทีมงานเพชรยินดีด้วยครับ ที่ส่งทางด้านของเจ้าเจริญยศหรือว่าองซานนะครับ มาร่วมสร้างสีสันในรายการมวยดีวิถีไทยอีกครั้งหนึ่งครับ สองช่องทางนะครับในการติดตามนั่นก็คือแอปพลิเคชันของปลายทีวีแล้วก็ช่อง8ครับคู่ขนานกันไปเลยครับ นั่นแหละครับสะดวกช่องทางไหนครับติดตามช่องทางนั้นแล้วครับหมดยกที่1เดี๋ยวกลับมาครับ
นี่แหละครับมาดูภาพช้าก่อนครับฝ่ายแดงนะครับบิลาดินน้ำเงินเจริญยศสู้กันในน้ำหนัก123คู่เอกของศึกมวยดีวิถีไทยวันนี้นะครับ ทุกอาทิตย์นะครับทุกอาทิตย์ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศถูปะเตมีดอนเมืองนะครับช่อง8ช่อง8กดเลข27นี่แหละครับคู่เอกวันนี้เอ้า
เอาละครับยกแรกผ่านนะครับคู่ไฮไลท์ในวันนี้แล้วก็ท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยอย่าลืมนะครับ รายการมวยนัดยิ่งใหญ่ครับที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศแห่งนี้ครับ วันที่ 26 กันยายนนี้ครับกับศึกท็อปแพรรี่กองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวยครับออกสตาร์ทเวลา 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนชกนี่ก่อนมวยชกก่อนมวยแข่งขันนี่มีอาหารให้รับประทานฟรีนะครับขาหมูมันไก่มาแน่นอนครับ
อ้าว
เรียนเชิญนะครับ26 กันยายนนะครับ มวยดีมากๆแล้วครับค่าดูก็แสนถูกนะครับเพียง200 บาทเท่านั้นเองครับอาหารก็รับประทานกันฟรีครับ
อ้าว
คู่มวยล่าสุดนะครับ
อ้าวมา
มีการอัปเดตล่าสุดกับเพชรสยามเจอกับทางด้านของปีใหม่นะครับ แล้วก็กระดูกเหล็ก ที่เพิ่งจะชนะมาหมาดๆครับเจอกับเสือภูมินะครับรณชัยกับทางด้านของยอดกตัญญูครับ แล้วก็บรรลือโลกครับกับเหนือธรณีนี่คือคู่มวยของศึกทัพแพรรี่นัดยิ่งใหญ่นะครับในวันที่ 26 กันยายนนี้ครับเพชรสยามกับปีใหม่นะครับกระดูกเหล็กกับเสือภูมินะครับรณชัยกับยอดกตัญญูครับแล้วก็บรรลือโลกกับเหนือธรณีครับ
นี่แหละครับทุกคู่ดีๆทั้งนั้นพลาดไม่ได้เอ้ามาลุ้นบนเวทีคู่เอกเอ้ากระจับอย่าไปข้องเกี่ยวมันฝ่ายแดงนะครับบิลาดินน้ำเงินเจริญยศสู้กันในน้ำหนัก123 ปอนด์ ทางช่อง8กดเลข27ในศึกมวยดีวิถีไทยเอาแข่งไป2แข้ง
ในช่วงที่แม่ยังหยอกเอินกันอยู่นะครับหยอกเอินด้วยอาวุธนะครับต้องขอบคุณครับ กับยาแผ่นตราเสือ11ตัวนะครับแล้วก็ยาดองเหล้าเสือ11ตัวชนิดน้ำนะครับโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์ ยากุมารตรากาไก่แล้วก็ พรยาปาคอตรากาไก่นะครับแพทย์หญิงณัฐพานีทัศนพงศ์ครับกาแฟตราคอฟฟี่ฟาร์มครับโดยบริษัทคอฟฟี่ฟาร์เมอร์ประเทศไทยจำกัดครับจิ๋วเจิ้งปูเซนเจียวหนังครับ026882324อุปกรณ์มวยอาวุธอุปกรณ์มวยของคนไทยเพื่อมวยไทยโคคาโคล่าหาดทิพย์ภาคใต้14จังหวัดครับข้าวเกรียบกุ้งฟูชิโดยคุณบุญเจริญยั่งยืนและก็คุณกฤษไกลกลางครับในนามของบริษัท BCK Supply จำกัดครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับสนใจลงโฆษณาติดต่อมาได้ครับ ที่บริษัทมวยดีวิถีไทยของเรานะครับ เอาละครับบนเวทีชิงจังหวะแล้วครับ ไฟที่ผ่านมาก็แบบนี้ครับ 1-2 ชิงจังหวะนะครับแล้วทันกันด้วยครับ ดาวดังของสองศึกเลยครับเพชรยินดีกับทางด้านของมวยดีวิถีไทย นั่นแหละครับ นี่คือวงการมวยยุคใหม่มีไปก็มีมาครับมีมาก็มีไปนะครับ ไกลๆครับขยับเดินครับทางด้านของเจริญยศหรือว่าเจ้าองซานนะครับ ชื่อเล่นว่าเจ้าซานแล้วครับแข้งขวาบิลาดิน เก่าอยู่แล้วครับ อยู่กับมวยดีมายาวนานแล้วครับนับ10 ปีครับนู้นแหละครับตั้งแต่บัวนีน่าแพร่กษาสมุทรปราการแล้วครับ ตอนนี้เราก็โตเป็นหนุ่มแล้วครับ
เอาลุ้นเลยนะครับบนเวทีฝ่ายแดงบิลาดินน้ำเงินเจริญยศ123 ปอนด์นะครับ นี่แหละครับผมว่าเสียเนาแล้วที่ไม่ต้องห่วงเลยนี่นะครับในเรื่องการทำมวยมีแชมป์โลกทั้งฉัตรชัยเม็ดเงินนะครับยอดมวยเล็กๆทั้งนั้นเลยทีเดียวเดินทางไปแทบเกือบรอบโลกไปแล้วนะครับในนามของเพชรดี boxing มาชัดเอามาดูคู่นี้ไฟแดงบิลดินนะครับน้ำเงินเจริญยศเอาลุ้นกันเลย
จังหวะแย็บซ้ายนะครับแข้งซ้ายติดครับ เจริญยศ วันนี้ก็มาเน้นลูกละเอียดครับจริงๆแล้วไฟที่แล้วก็อย่างนี้เลยนะครับเรียกว่าชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ กินกันนิดเดียวครับ ก็เลยมีอารมณ์ค้างคาใจครับมาแตกขากันครับเตะขวาไปครับเจริญยศ หมดยกครับพักก่อน
นี่แหละครับมาดูภาพช้าก่อนเลยนะครับมา บิลดินกับเจริญยศนะครับ ลุ้นกันมาคู่เอกวันนี้ของศึกมวยวิถีไทยทางช่อง8นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับหลายๆฝ่ายเลยทีเดียวทั้งคุณณรงค์นะครับจากนี่ในเรื่องของมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะแล้วก็อเสรีเพชรบุรีด้วยที่ชมรายการนี้อยู่อ้าวลุ้นกันเลยทีเดียวคู่เอกวันนี้เอาทีไปทีนึงเอา
นั่นคือผลงานของทั้งคู่เลยครับในยกที่ผ่านมาตามกันต่อครับ เดินทางมาถึงยกที่3ครับครึ่งทางแล้วครับ จะว่ายกนี้น่าจะเข้มข้นครับน่าจะถึงอาวุธของจริงน่าจะมาครับแต่ว่าก่อนตามยกนี้นะครับ คุณแปะสาย4ขอเชิญชมครับ ศึกดาวรุ่งรถสวยจ่าเจตแปะสาย4วันนี้ครับเจอกันที่เต็นท์รถสวยจ่าเจตนะครับอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาออกสตาร์ทเวลา1 ทุ่มนะครับ ศึกดาวรุ่งรถสวยจ่าเจตแปะสาย4ครับวันนี้ครับ ที่เต็นท์รถสวยจ่าเจตนะครับอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาออกสตาร์ทเวลา1 ทุ่มนะครับ 19 นาฬิกาครับ ไปติดตามกันได้ครับให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วครับ นั่นคือ มวยไทยรากหญ้าครับต้นกล้ามวยไทยครับต้นน้ำนะครับ บนเวทีครับครึ่งทางยกที่3นะครับบินลาดินกับทางด้านของเจริญยศ มัดแล้วครับมัดหัวมัดท้ายนะครับทางด้านของบินลาดิน ยอมเก่านะครับดาวดังของมวยดีวิถีไทยของเราครับ ต้องละเอียดแล้วครับเพราะว่าไฟที่ผ่านมามีบทเรียนมีประสบการณ์มาแล้วครับเอาละครับป้ายหน้าศอกซ้ายมา ซ้อมอยู่ด้วยกันกับทางด้านของเจริญสุขนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เจริญสุขตัวท็อปของค่ายครับ ดาวดังของวงการมวยเลยครับเจริญสุขเจอกับใครครับติดตามนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณปัญญาทองไทยด้วยหรือว่าป๋าเปียกของเราอ้าวลุ้นรายการนี้อยู่ขยับติดไปอีก คุณสมพรแก้วรัศมีโชติด้วยเอ้าขวาไป มาสวยเจริญยศเอ้ามานายบิลดินเอ้าบิลดินมาขยมขยมเอ้าตีไป
หาเหลี่ยมตีเข่านะครับเอาละครับเข่ามาคืนเข่าครับ ก็มีได้มีโดนพอกันครับกรรมการแยกออกมาครับสร้างจังหวะกันใหม่ดีกว่าครับ ถีบซ้ายนำไปก่อนครับเจริญยศอ้าวโดนแข้งซ้ายหน้าของบิลลาดินครับต่อยขวาลำตัวศอกซ้ายครับ เข่ามาคืนเข่าอีกแล้วครับ เนี่ยครับกลัวเสียหลักเสียเหลี่ยมนะครับก็เลยต้องตั้งขาให้แน่นโอ้ยมีจังหวะพลิก
มาแยกออกมาครับกลางเวที ยังทันกันดีเหลือเกินนะครับยืนกันใกล้ๆนะครับไม่มีใครหนีให้ใครครับ นะครับปลายเท้าชนปลายเท้าเนี่ยครับนวมชนนวมนะครับมาบิดหักเททิ้งลงไป นี่แหละครับเจริญยศ หรือว่าอองซานนะครับรายนี้อาจจะไม่มูเหมือนเจริญสุข เจริญสุขใช้เวลาไม่ถึงนาทีครับน็อกฉลามดำนะครับเอาละครับศอกซ้ายมา รายนี้อาวุธเยอะนะครับ เดินได้ถอยเป็นแล้วครับ แยกออกมาครับแยกออกมา ค่อยๆขยับเข้าไปครับบินลาดิน ต้องละเอียดนะครับหมัดขวามาอีกแล้วครับ
คนหนึ่งถีบคนหนึ่งต่อยนะครับเตะหน้าแข้งตีเข่าขวามาครับบิลาดิน จับบนครับจับบนคนหนึ่งจับบนคนหนึ่งจับล่างครับสำคัญที่ จับตรงไหนก็ต้องตีให้ได้ครับแยกออกมาครับสุนทรศรีโบลาครับ
ลุ้นต่อแม่ ยังดูดีกันอยู่นะครับ ไฟแดงนะครับบิลลาดินเหมือนเจริญยศ ตีไปเจริญยศ บิลลาดินโยกมาซ้ายเอาต่อยหน้าไปเจริญยศต่อยไป ซ้ายอลุดโดนขวาของบิลลาดินเอาโดนเททิ้งเลย
เอาละครับวนแล้วครับอย่างนี้ครับ วันนี้เจริญยศหรือว่าอองซานครับ เสริมหมัดด้วยครับมีหมัดมาด้วยหมดยกที่3เดี๋ยวกลับมาตามนะครับ
นี่นะครับมาดูภาพช้าครับฝ่ายแดงนะครับบิลลาดินน้ำเงินเจริญยศนะครับทางช่อง8นะครับกดหมายเลข27เที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งแต่ว่ามวยเราก็จะเริ่มก่อนเวลานะครับเที่ยงตรงเลยทีเดียวเอา นี่แหละครับซ้ายของบิลลาดิน เจริญยศมุ่งมาต่อยลำตัว ถีบขวาขวานี่ลงดานไปทีนึงฟันศอกเอาพลิกเทกระจาดล้มไป
นั่นแหละครับแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับของทั้งคู่เลยครับผลงานในยกที่ผ่านมาตามต่อนะครับยกที่4เชื่อว่าน่ายกนี้น่าจะเข้มข้นกว่ายกที่ผ่านมาแล้วครับ บินลาดินกับทางด้านของเจริญยศไฟที่2ภาคที่2ครับคู่แก้มือล้างตาคาใจกันมานะครับ แล้วครับไปต่อครับยกที่4ครับก่อนตามยกนี้นะครับ ขอเชิญชมครับศึกมณฑาเล็กนครศรีเดือนกันยายนมี2นัดนะครับ วันที่ 12 แล้วก็ 26 กันยายนนี้ครับเจอกันที่สนามมวยมณฑาเล็กนครศรีที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาครับ เยาวชนต้นกล้ามวยไทยครับ มากมายแล้วครับสายใต้นะครับศึกมณฑาเล็กนครศรีครับเดือนกันยายนมี2นัดนะครับ 12 แล้วก็ 26 กันยายนครับเจอกันที่สนามมวยมณฑาเล็กนครศรีที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาครับ
ยก4แล้วนะครับงัดศอกครับตามด้วยกำปั้นขวากำปั้นขวามีล่างลำตัวด้วยนะครับโดยซ้ายครับจับมาตีเข่าขวาครับบิลลาดิน ถือว่าจับได้เปรียบครับจับได้เปรียบตีได้ทีเดียวกรรมการแยกออกมาครับ ไม่ถอยนะครับบิลลาดินพยายามจะเดินเข้าหาครับถีบขวาไว้ครับ ศอกขวาครับเจริญยศ แล้วครับแม่มี พยายามจะใช้เหลี่ยมตัวมาช่วยครับสับศอกซ้ายเข่าขวาของบิลลาดิน ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสถานการณ์จนถึงตอนนี้ครับ
ลุ้นกันต่อกรรมการแกแยกแล้ว โอ้ยเสียไปเจริญยศมาต่อย 1-2 เอามาคู่นี้ ดูดีเลยนะครับ
นะครับทางด้านของบินลาดินจะเดินคว้านะครับ แต่ว่าเจริญยศวันนี้มีหมัดนะครับลูกศิษย์ของอาจารย์บุญครับ แห่งบุญลานนามวยไทยครับนี่ครับศอกขวานะครับ ตั้งแต่ยกที่ผ่านมาแล้วครับท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าทางด้านของ เจริญยศหรือว่าองซานครับวันนี้มีหมัดมีศอก เนี่ยครับมาเบรกการเดินของทางด้านของบินลาดินเลยครับไม่ได้จับง่ายๆนะครับแยกออกมาครับสุนทรศรีบลา
หมัดขวาครับ เน้นหมัดครับวันนี้เตะซ้ายครับบิลาดิน เจริญยศเดินนะครับเข่าขวาของบิลาดินแม่เข่านี้ดีฮะ เข่าซ้ายโต้มาครับเจริญยศ กดและตีเข่าขวาครับ อุ้มเข้าเชือกตีเข่าขวาครับ แยกมาครับสุนทรศรีโบราครับ โอ้ยแข้งขวาสวยงามมาศอกซ้ายครับมาเตะซ้ายคืนไปครับบิลาดิน พาเข้าเชือกตีเข่าขวาครับเข่าขวาของบิลาดิน กรรมการแยก
เอาลุ้นกันต่อนะครับ คู่นี้ชกกันในพิกัด 123 แดงบิลาดินน้ำเงินเจริญยศ เสียไป แม่หกล้มไม่ได้นะครับหกล้มนี่เสียอาการเลยเอ้าขวางไป แม่โอ้โหสุนทรแกแยกก่อน แม่ต่อยปล้ำกันอุตลุดว่างั้นเถอะแรงทั้งคู่
นั่นแหละครับขยับแล้วครับทางด้านของเจริญยศ เนี่ยครับแข้งขวา บินลาดินหันมาต่อยเกมรับบ้างครับวงใน มัดรัดเอาไว้บิดหักเททิ้งบ้างเหมือนกันครับเอาคืนแล้วครับ ก่อนหน้านี้โดนบิดไปหลายทีครับเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวาเอาละครับช่วงท้ายปลายยก ช่วงท้ายปลายยกนะครับ
ก็พยายามจะเร่งขึ้นมาครับเจริญยศครับหันไปปรึกษาทีมงานหน่อยครับ ให้ยังไงทีมงานน่าจะสั่งเดินแล้วครับเอาเตะขวาไม่ถึงครับ ทีมเอาไว้หมดยก
ตั้งแต่บรรพบุรุษปกบานปอง
แม่ ขึ้นยกใหม่นะครับขึ้นยกโอ้โหเนี่ยฉีดมาหลายแสนเลยนะครับอ้าวไฟแดงบิลดินนะครับน้ำมันเจริญยศเอาตีไปล็อกไว้ต่อล็อกไว้เอาเสียบมาเจริญยศแม่คุยวันนี้ก็ต่อยกันมันเลยนะครับไม่อ่อนแอไม่อ่อนแรงด้วยขึ้นยก5นี่มีอาชีพมาหลายแสนเลยเอ้าขยับไป เสียบไปอีกไล่แขนไปขวาลูกนี้ลงดานมาสู่ฟันไป
เนี่ยครับ เตะขวาครับเกี่ยวแล้วคืนหนักๆครับด้วยแข้งขวาของบิลาดินครับ4 ยกผ่านไปนะครับเดินทางมาถึงยกที่5ยกสุดท้าย
เอาละครับก่อนตามยกนี้ครับขอเชิญชมนะครับศึกดาวรุ่งพลังใหม่พันธมิตรแดนใต้วันที่ 27 กันยายนนี้ครับ เจอกันที่สนามมวยอบจจังหวัดพัทลุงนะครับรายการนี้ได้รับการสนับสนุนจาก ประธานกลุ่มพลังใหม่ครับคุณสมัยสกุลเมตตาเรียนเน้นย้ำอีกทีครับศึกดาวรุ่งพลังใหม่พันธมิตรแดนใต้นะครับ เสาร์ที่ 27 กันยายนนี้ครับที่สนามมวยอบจจังหวัดพัทลุงครับไปดูคอมพานีขยี้กับรุกคาดครับ
เอาลุ้นบนเวทีก่อน ต่อยแล้วมีหมัดแล้วนะครับมาเจริญยศเจริญยศมาแต่ว่าบิลดินกับ ล็อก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 กับไปใช้วิชาตัวเบานะครับตามไปเรื่อยนะครับไม่ฝืนไม่ฝืนเอาโอ้เอาเดินอีก เดินต่อเจริญยศนะครับน้ำเงินใส่ไป ต่อยเอาเอาเอาแม่ไม่ลึกไม่ลึกยังไม่เข้าเอาตะเบาเอา
พยายามจะซอยเข่านะครับแม่เร่งขึ้นมานะครับ เจริญยศ กรรมการแยกครับ ยังมีเวลาเหลือนะครับเร่งเลยนะครับเจริญยศเอามาเตะขวาได้ครับเอาขวาเอาไม่ลำตัวครับเอาละครับเร่งขึ้นมาแม่ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไปนะครับเอียงข้างแม่ เอาละครับดูฮะเจริญยศขยันสยางครับขยับไปต่อครับเอาเตะขวาได้ครับเอาขวาขึ้นมาจากบิลลาดิน
เอาละครับ ยังมีเวลาอยู่ครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงระฆังครับตราบใดยังไม่ชูมือครับ ยังเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะครับเอาละครับเสียงหมัดเสียงศอก ทางด้านของเจริญยศหรือว่าเจ้าองซานเนี่ยครับอ้าวโดนหมัดซ้ายครับ บินลาดินนั่นแหละครับ ต้องปิดป้องให้ดีครับตั้งการสูงๆนะครับตั้งกำแพงหน้าขวางคาไว้ครับสุนทรศรีบัวลานะครับบนเวทีแยกออกมาครับแยกออกมา ใส่ต่อครับลุยต่อครับเจริญยศ ใส่ไปครับศอกขวา บินลาดินก็ต้องบอกว่าวันนี้มาแบบแกร่งเหลือเกินนะครับ โดนนี่ไม่มีสะทกสะท้านแล้วครับ
เอา แม่แกมีเหลี่ยมแกมีเหลี่ยมเอาไล่โอ้สองสามสามทีนี้ได้นะครับเอาอย่านะอย่าสุดอย่าเอียงอย่าเอาโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วเจริญยศเอาต่อยได้ต่อยได้เอา
โอ้ขยันดีเหลือเกินนะครับนี่ครับต้องอย่างนี้ครับ ไม่ยอมง่ายๆครับเจริญยศครับแทบจะวิ่งเข้าหานะครับเอาหมัดขวาครับบิลลาดินพยายามจะกอดเอาไว้ครับพยายามจะกอดเอาไว้ครับบิลลาดินทำอะไรได้ไหมไม่ได้ครับกรรมการแยก
นะครับต้องหันหลังกลับมามองอีกทีเลยครับ ยังมีเวลาอยู่ครับกับเวลาที่เหลืออยู่ครับตอนนี้ทางด้านของเจริญยศใส่หมดแล้วครับเอาแล้วครับบิดหักเตะทิ้งทางด้านของบินลาดินล้มลงไป พยายามจะหันไปมองพี่เมียงครับเอายังไงต่อแค่ขวาใส่เข้าไปครับ โอ้โห เอาแล้วครับ กอดเอาไว้แล้วครับทางด้านของบินลาดินนะครับ แยกออกมาครับน่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ
เอาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอะไรอีกไล่ไปเจริญยศ มาเอามาโมโหเฮ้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 
โอ้นี่แหละ ยังไงครับ ยังไปต่อนะครับยังไปต่ออกกระโดดเตะขวาครับมาต่อยขวาครับหมดยกที่5
ต้องบอกว่ายกสุดท้ายนี่เสียวเลยครับ เอาละครับ จบแล้วนะครับคู่ไฮไลท์ในวันนี้ เดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะเป็นหนังม้วนเก่าหรือว่าซีรีส์เรื่องใหม่ครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับ พงศักดิ์เป็นละม่อมดำเกิงมีศาสตร์แล้วก็วรชิตแช่มชื่นครับเบยใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับ รวมคะแนนใบสุดท้ายแล้วก็หันไปชูมือกับทางด้านของบินลาดินส.พูลสวัสดิ์ แก้มือล้างตาได้สำเร็จนะครับเคยแพ้มาไฟที่ผ่านมาครับพลิกแพ้ด้วยครับวันนี้ เนี่ยครับ แก้มือล้างอายได้แล้วครับชูมือเรียบร้อยครับยินดีกับทางด้านของบินลาดินด้วยครับ
มวยดีวิถีไทย